ตอนนี้เราก็พา มาอยู่ที่ตลาดนัดสังกะสีก็คือ ช่วงนี้ก็คือน่าจะ พายุกำลังเข้าเลยเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยแล้วกัน ก่อนพายุฟ้าฝนมา ตรงนี้เราอยู่ตลาดนัดสังกะสีค่ะ นี่ค่ะดู บรรยากาศ ลมตอนนี้แรง ฟ้าทั้งฟ้ามืดแล้วก็แดงด้วยน่ากลัว สังเกตตรงนี้ค่ะ ค่ะ น่ากลัวมาก ใช่ค่ะ ตอนนี้เมฆเมฆดำ ต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆ นี่ค่ะ น่ากลัวมากเลย ฝั่งนี้มืดเลย เดี๋ยวนะนะทุกคนรีบกลับบ้านนะคะตอนนี้ฟ้าฝนเริ่มจะมาแล้ว ได้ข่าวว่าจะมีพายุเข้า เอามาให้ดูค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะนะนะกลับบ้านก่อนค่ะเดี๋ยวฝนตก สวัสดีค่ะ